คนสุดท้ายสวยอ่ะใครอ่ะ ชุดสวยมากเลยคนสุดท้ายอ่ะ คนสุดท้ายชุดสวยเนาะ
สวย
สวยมากเลยชุดเนี้ย โอ้โห
ฉากแวนโก๊ะ
ฉากแวนโก๊ะเหรอ ชุดสวยมาก โอ้ยกำแพงเพชรอ่ะแม่ สวยมาก โอ้ยกำแพงเพชรสวยมากอีเจน กำแพงเพชร น้ำค้างอ่ะสวยมาก สวยมาก สวยเนาะ โอ้ปาดห้าได้เลยอ่ะ แต่เดินแปลกๆทำหน้าแปลกๆไปหน่อย น้องทำหน้าแปลกๆ น้องทำหน้าแปลกๆ โอ้ยน้ำค้างสวย อย่าลูกก้นเยอะ อ๋อคนละธีม อุบลอุบลอุบล
ไม่ได้แล้ว
อุบลชุดเชยอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
อาริยาแสนสุริวงศ์ แล้วฉากน้องสีแดงอ่ะแกคิดดู โอ้น้ำกำแพงเพชรปาด กำแพงเพชรเดินมาคืออุบลตายเลย ดูดิน้ำค้างเดินอ่ะ โอ้นางได้นะน้ำค้างอ่ะ
ให้ feeling เหมือนตอนเป็น เลย
ใช่
เรนี่เดอะดอก
feeling เลเน่เลยเนาะ น้ำค้างเดินมา feeling เลเน่เลย ใครอ่ะ
เอาโอ๊ต
กรุงเทพพ่อโอ๊ต โอ้ยได้ธีมสวย ได้ธีมสวย โอ้สวย โอ้พ่อโอ๊ตสวยมาก โอ้ย อย่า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  โอ้สวยมาก ฉากสวยเข้ากับพ่อโอ๊ตหมดเลย
It's not in my bones.
ไปลูกไป
I've always been told one day I'll find somebody who changes my mind.
อุ้ยขนลุก เขาอดเลิศเนาะ
They come along,
เขาอดเลิศอ่ะ
I won't think twice. 'Cause I already got a good thing with me.
อันนี้ชุดเดิม ชุดเดิมเปล่าวะ
Yeah, I already got everything I need.
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ใครอ่ะหนูแก้วปะ
Things in life are already mine.
ชุดใหม่ชุดใหม่
Don't tell me that you got a good thing for me. 'Cause I already got a good thing for me.
มันแหวกไม่สวยเนาะ
Already done
ข้างล่างแหวกไม่สวย
I'm
เนาะ
by myself, don't need no one else. Don't tell me that you got a good thing for me. 'Cause I already got a good thing.
เหมือนไอกันเลยไอกันก็ทำอย่างเงี้ย ใส่สีฟ้าว่ะ จับใจจู สีฟ้าจับใจจูแม่ สวยดอก สีแดงว่ะ
หล่อมาก
สวย
สวยตรงไหนอีไมค์กูงงกับมึงมากเลยอ่ะ
แต่ชุดเชยไง ชุดมันเชย
One day I'll find somebody who changes my
ชุดเชยแต่มันเข้ากับน้องนะ
I won't think twice. 'Cause I already got a good thing with me.
สวยโยแต่เชย แต่เชย อุ้ยชุดคนนี้ดิ
Already mine. Don't tell me that you got a good thing for me. 'Cause I already got a good thing with me.
เอาแล้วโดนสีแดงด้วยอีดอก วายชลบุรีแก่มากลูก ลูกชลบุรี
Tell me that you got a good thing for me. 'Cause I already got a good thing.
เปลี่ยน background แล้วสวยขึ้น background สีแดงไม่ได้จริงๆ น้องอย่ายกสะโพกอย่าเอามือใส่เอว ไหล่มันยกไม่สวย ใช่ไหมตอนนี้หรอ เชียงใหม่โดน background สีอะไร โอ้ย โอ้ อายุอายะอยู่นะ สวยมาก โอ้ จานสวยมาก โอ้ชุดดีมาก
I'm good by myself, don't need
ดีเนาะ
ใช่เดินก็สวย
เดินก็สวย
good thing for me. 'Cause I already
โอ้ยบนเวทีดีมาก
Myself up just to dance in the mirror
อยากให้น้องวาดรูปหัวใจ
I pose and
อยากให้น้องวาดรูปหัวใจ
send them to
วาดรูปหัวใจเลยวาดรูปหัวใจ
I like getting compliments, compliments how I'm feeling. Oh, I'm not always selfish, just bad at romance.
อำนาจเจริญ
It's not in my bones. I've
ชุดจริงแบบระยิบระยับมาก
One day I'll find somebody who changes my mind. They come along, I won't think
ไม่กาวแดงไม่ได้
I already got a good thing for me.
วายวายวาย
Got everything I need.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
The best things in life
ยิ้มลูกอย่าตกสะเกิด
mine. Don't tell me that you got a good thing for me. 'Cause I already got a good thing for me. Yeah, I already done everything I dream. I'm good
สวย
don't need no one else. Don't tell me that you got a good thing for me. 'Cause I already got a good
ใครอ่ะ
Make myself
ภูเก็ตปะ
just to dance in the mirror when I'm at
สกลนคร
I pose and take pictures, then send them to people that I don't know.
สกลนครสวยมาก
Compliments, compliments, how I'm feeling.
ชุดนี้คุณแม่อยากให้รวบผม
น่าจะเอาผมไปเท่าไหร่หรอกหน้าเหมือนใครนะมิสฟิลิปปินส์ล่าสุดอะชื่ออะไรนะเซเลเต้อะไม่ว่าโทนหน้าประมาณเนี้ย
มันมีแผงคออยู่ไง
I've always been told one day I'll find
หน้าเหมือนเซเลเต้มาก
somebody who changes my
background สีแดงไม่ได้เรื่อง ไม่ส่งนางงามเลย
'Cause I already got a good thing for me.
สกลเข้า
Got everything I need.
เซเลเต้เวอร์
Things in life are already mine. Don't tell me that you got a good thing for me. 'Cause I
เขียวมาเหรอ
thing for me.
อ๋อ background ได้ ย่าโมว่ะ
No one else. Don't tell me that you got a good thing for
ชุดไม่สวยอ่ะ
'Cause I already got a good thing.
เออตั้งใจคอนเซปต์ย่าโมเกินไปแล้วมันไม่ส่งน้อง ช่วงล่างสวยนะแต่ข้างบนไม่ได้อ่ะ
ว้ายว้าย
ลูกตาลอย่าลูก เตะลูกเตะมาอีก เออ โอ้ยลูกตาลน่ะ
Compliments how I'm feeling.
I'm not always selfish, just bad at romance. It's not in my bones.
เสียดายอ่ะ
I've always been told one day I'll
ชุดคิดเยอะไป
somebody who changes my mind.
แล้วก็ช่วงผ้าซีทูตรงท้องอ่ะไม่สวย
already got a good thing with me.
เสียดายลูกตาลน่ะ
already got everything I need.
ว้ายอยุธยาสวยมาก ปาดเข้าห้าแน่นอน
thing for me. 'Cause I already got a good thing
เจอ background สีแดงอีกแล้ว
Yeah, I already got everything I dream.
ลองนึกถ้าเป็นโคราชเลยเป็นสีแดง
เนาะ
Don't need no one else. Don't tell me that you got a good thing for me.
ปีกมันน่าจะฟูฟ่องกว่านี้เนาะปีกสองข้างมันแบบไม่สวยอ่ะ หรือน้องควรเดิน
รอสะบัด น้องรอสะบัด
เออน้องควรเดินอย่างนี้ พอไม่ถือแล้วไม่สวย
รอสะบัด
ถือก็ไม่สวยเนาะสะบัดไม่สวย
ไม่ได้
สะบัดไม่สวย เสียดายอ่ะ เชียร์น้องอยุธยามากเลยนะ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
background สีแดงไม่ได้เลยจ้ะ น้ำค้าง
ว้าว
Background นี่สวย ไม่รู้เหมือนกัน ให้ใครบ้างให้ใครบ้าง
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรเนาะ
กรุงเทพมหานคร
เชียงใหม่
พัทลุงเชียงใหม่
พัทลุงเชียงใหม่โอ๊ยเหลืออีกที่หนึ่งอยุธยา
อุบลสะดุดตลอดเลย
โคราชอาจจะหลุดนะเพราะชุดไม่สวย
เดินไม่สวยด้วยเดินสะดุด
ชลบุรีอาจจะพลาดเพราะชุดไม่ส่งน้องเลย น้ำค้างเอาไปกินว่ะกำแพงเพชรเอาไปกินโอ้ยข้าวโอ๊ตมันเลิศอนาเบลล่าก็ไม่ตายนะกำแพงเพชรเชียงใหม่กรุงเทพไม่อยากให้ไม่สกลนครก็อยุธยา
Somebody who changes my mind. They come
โคราชไม่น่าเข้าแล้ว
won't think twice.
เนาะ
'Cause I already got a good
โคราชท่วมไว้
ไว้ไว้อย่าทำไรอย่าทำไรอย่า
อย่าเยอะลูก
ปากรั้ว
life are already mine.
สกลไม่ได้หรอ
ไม่ว่าไม่สกลก็อยุธยา
ไม่สกลนคร
นครอะไรโคราชเหรอ
สกลนคร
อ๋อสกลนครอ๋อสกลนครกับใคร
อีกให้กำแพงเพชรกรุงเทพ
เชียงใหม่
เชียงใหม่พัทลุงและสกลนคร
อ๋อ ใช่
'Cause I already got a good thing. I make myself up just to dance in the mirror when I'm at home.
สวยนะ
I pose and take pictures, then send them to people that I don't know. I like getting
สง่างามและทรงพลังที่สุดจริงๆครับนี่คือ
ลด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 
Top 11 11 คนสุดท้าย
Somebody who changes my mind. They come along, I won't think twice. 'Cause I already got a good thing.
ตอนนี้บนเวทีของเรานะครับคือผู้เข้ารอบ 11 คนสุดท้าย Top 11 นั่นเอง แต่จะมีเพียงแค่ 5 คนเท่านั้นครับที่มีสิทธิ์ลุ้นว่าคุณจะได้เป็นนางสาวไทยคนที่ 54 ต่อไปหรือไม่ และตอนนี้ครับผลก็อยู่ในมือของเราทั้งสองคนสุดท้ายโดยไม่เรียงหมายเลข
วู้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
กำลังใจนะครับจากกองเชียร์ตอนนี้ต้องมาแล้วครับ
I am
และขอประกาศผลผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายของนางสาวไทยในปีนี้
ตื่นเต้นอยู่นะ
แสดงความยินดีกับ MT 21 พระนครศรีอยุธยากนกพรพยุงวงศ์
และท่านที่ 2 ที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบ top 5 ของเราขอแสดงความยินดีกับ MT 09 เชียงใหม่ชนทิการสุพิทยาพร
เหลืออีก 3 ตำแหน่งนะครับ แสดงความยินดีกันต่อเนื่องที่ MT 47 อำนาจเจริญครับ สุพรรณสาวัฒนานุสิทธิ์ครับ
และคนที่ 4 ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ
God
MT 23 พัทลุงอาราเบลล่าสิตานันเกรโกรี
จากใต้ไปแล้วนะครับ เหลืออีกแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นที่จะเข้าสู่ท็อป 5 สุดท้ายแสดงความยินดีกับ
ใครอ่ะ
MT
ชลบุรี
35 สกลนครมาริสาพลธิราชครับ
สกลนครว่ะ
และนี่คือ top 5 ของเรากับการประกวดนางสาวไทยในปีนี้นะครับ ขอขอบคุณทั้ง
เสียดายกำแพงเพชร
6 ท่าน ที่เข้าสู่รอบ top 11 ด้วยนะครับคุณคือความภาคภูมิใจของจังหวัด
กำแพงเพชรแบบสะพรึงมาก เอาจริงไม่ได้เชียร์น้องตั้งแต่แรกนะแต่พอออกมาอย่างเงี้ยกำแพงเพชรยังไงก็ต้องเข้าห้า
และของครอบครัวของคุณขอบคุณที่ให้เกียรตินางสาวไทยครับ
ซึ่งแน่นอนนะคะว่า1ใน 5 สาวงามนี้ค่ะ จะเป็นผู้ครองตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี 2566 และทูตการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมคนใหม่ค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจจริงๆนะครับ นี่คือ 5 คนสุดท้าย
สวยสวยเดี๋ยวให้ดู
กับการประกวดนางสาวไทยใน นางสาวไทยคนที่ 54 ครับ ซึ่งอีกสักครู่นะครับ เราจะเข้าสู่การแข่งขันในรอบตอบคำถามครับ
ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆเลยค่ะพี่อาร์ม
เป็นรอบที่ท้าทายมากๆ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ได้ยืนตรงเวทีแห่งนี้คุณจะไม่รู้ว่ามันตื่นเต้นขนาดไหน
ถูกต้องเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะทราบผลนะครับว่าใครจะได้เป็นผู้ครองมงกุฎนางสาวไทยคนที่ 54 ครับ รอบนี้เป็นการแข่งขันในรอบตอบ
น้องจะช็อตไหมไหมอ่ะ
คำถามก็จะมีด้วยกันทั้งสิ้น 5 ข้อ 5 หมายเลขนะครับ เพราะฉะนั้นจะเชิญ MT21 ได้เลือกคำถามครับ
สวยมาก
1-5 ครับ
ขอเลือกหมายเลข3ค่ะ
หมายเลข 3 คำถามข้อที่ 3 ครับ ถามว่าผมจะขออนุญาตอ่านคำถามรอบเดียวนะครับ หากคุณได้เป็นนางสาวไทย คุณจะดำรงตำแหน่งในฐานะทูตทางการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม
สวยมาก
คุณคิดว่าอะไรคืออุปสรรคหรือปัญหาสำคัญ ที่จะทำให้การทำงานเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการทำหน้าที่ดังกล่าวของคุณมีอุปสรรค และคุณจะก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นไปได้อย่างไร เชิญครับ
ค่ะ สิ่งที่ฟ้ามองว่ามันเป็นอุปสรรค นั่นก็คือการรักษาไว้ซึ่ง intangible นั่นก็คือวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ค่ะ แต่ฟ้าจะใช้ AI ร่วมกับภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เพราะฟ้ามองว่าเทคโนโลยีและวัฒนธรรม จะนำไปสู่การก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับวัฒนธรรม และอนาคตได้อย่างแน่นอนขอบคุณค่ะ
ขอเชิญท่านต่อไปค่ะ MT09 เชียงใหม่
ตอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับคำตอบของ MT21 พระนครศรีอยุธยา เธอได้เลือกคำถามข้อที่ 3 ไปครับ ดังนั้นคำถามยังเหลืออีกแค่ 4 หมายเลขนะครับ คำถามที่เหลืออยู่คือหมายเลข 1 2 4 และ 5 MT09 เชิญเลือกคำถามครับ
น้องการจะเริ่มเมื่อไหร่
หมายเลข1ค่ะ
คำถามหมายเลข 1 ครับ
หมายเลขหนึ่งเลย
30 วินาทีนะครับ
ปัจจุบันสังคมไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ คุณคิดว่าเยาวชนและคนในเจเนอเรชันของคุณ ควรเรียนรู้อะไรจากเรื่องราวนี้ และเราจะนำสิ่งนั้นมาปรับใช้กับชีวิต เพื่อให้คนทุกๆวัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้อย่างไร เชิญค่ะ
ค่ะ สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากสังคมผู้สูงอายุได้คือประสบการณ์ค่ะ คนที่เขามาก่อนเราเขาสามารถทำหลาย ๆ อย่างได้เพราะมีประสบการณ์ สิ่งที่เราควรทำคือการเปิดรับความคิดเห็น และเคารพกันและกันค่ะ เราจะทำให้เราสามารถที่จะทำประสบการณ์ได้ดีมากยิ่งขึ้น และสิ่งที่การอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมคือการสร้าง ภาวะความเป็นผู้นำหลังจากนั้นค่ะ ประสบการณ์จะสอนเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้แต่เกือบลงไม่ได้
ขอเชิญท่านต่อไปค่ะ MT
เกือบลงไม่ได้
47 อำนาจเจริญ สุพรรณษาวัฒนานุสิทธิ์
หายใจไปไม่ทั่วท้องเลยอ่ะ
เมื่อสักครู่นี้เป็นคำตอบจาก MT09 เชียงใหม่นะครับ
หายใจไปทั่วท้องเลยอ่ะ
เธอได้ตอบคำถามข้อที่ 1 ไป ซึ่งเกี่ยวข้องกับสังคมผู้สูงอายุ
กั้นหายใจไปแบบ การตอบคำถามที่ต้องกั้นหายใจอ่ะ
เพราะฉะนั้นคำถามที่ยังเหลืออยู่อีก 3 ข้อ นั่นคือหมายเลข 2 4 และ
ลุ้นมาก
5 เรียนเชิญครับ MT47 เลือกคำถามครับ
หมายเลข5ค่ะ
หมายเลข 5 นะครับ 30 วินาทีและนี่คือคำถามของคุณครับ มโนรา หมอลำ ลิเก หรือฟ้อนสาวไหม ล้วนแล้วแต่เป็นวัฒนธรรมและศิลปะการแสดงที่ล้ำค่าของพวกเรา คุณในฐานะที่กำลังจะเป็นนางสาวไทยยุคใหม่ จะทำอย่างไรให้การแสดงศิลปะวัฒนธรรมประชานิยมของไทยเหล่านี้ มีมิติใหม่และน่าสนใจในระดับโลก เทียบเคียงกับ T-POP หรือ Boy Love Series เชิญครับ
ค่ะแอมคิดว่าทุกคนอาจจะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะ
โอ้ทั้งอ
คือวัฒนธรรมโบราณ แต่แอมนี่แหละค่ะ จะเชิดชูและเป็นซอฟต์พาวเวอร์
อย่างไร
นำเสนอทุกสิ่งทุกอย่าง
อย่างไร
ให้ออกมาดีที่สุดขอบคุณค่ะ
มันยากคำถามยาก
และขอเชิญท่านต่อไปค่ะ MT
คำถามยาก
23 พัทลุงอาราเบล่า สิตานันเกรโกรี
เมื่อสักครู่นะครับ ได้ตอบคำถามไปแล้วนะครับ MT47 อำนาจเจริญครับ คำถามเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยเธอจะทำให้ดีที่สุดนั่นเองครับ เหลืออีก 2 คำถามคือหมายเลข 2 และหมายเลข 4 เชิญเลือกคำถามครับ
เบลขอเลือกหมายเลข4ค่ะ
หมายเลข 4 นะครับ
คำถามของคุณคือ ในปี 2566 นี้ ประเทศไทยของเรากำลังจัดการเลือกตั้งทั่วไปขึ้น คุณคิดว่าประเด็นเกี่ยวกับผู้หญิงเรื่องใด ที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเราต้องให้ความสำคัญมากที่สุด เพราะเหตุใด
ง่ายอยู่เนาะ
เชิญค่ะ
In my opinion, I believe that the one problem I think now is
I believe that
woman equality, because woman equality is not yet accepted. Because when women get married, the one thing that they need is นางสาว or นาง, which is chosen. However, men don't need to choose. And I believe that this sort of discriminates the women. And I would like to say that women should not need to choose and they should just be นางสาวขอบคุณค่ะ
และขอเชิญหมายเลขต่อไปค่ะ
ให้ power เพราะอะไรอ่ะ
MT 35 สกลนคร มาริสาพลธีราช
คำตอบจาก MT23 จากจังหวัดพัทลุงนะครับ เธอได้พูดถึงสิ่งที่อยากจะเสนอหากมีการเลือกตั้งทั่วไปนโยบายเกี่ยวกับเรื่องคำนำหน้าสิทธิความเท่าเทียมต่างๆครับ
มันเกิดขึ้นไปแล้วนี่ถูกปะล่ะ
เพราะฉะนั้นคำถามของคุณจะเป็นหมายเลข 2 นะครับ
ใช่ มันเกิดขึ้นไปแล้ว
30 วินาทีและคำถามคือ หากคุณได้เป็นนางสาวไทย คุณจะผลักดันอะไรในจังหวัดของคุณ ที่สามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในระดับนานาชาติ
อันนี้ง่ายเนาะ
เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทยของเราได้ เชิญครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดสกลนครนะคะ
หรอ
มีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ธรรมะ วัฒนธรรม และที่จะผลักดันให้ไปสู่สากลแน่นอนค่ะ อย่างเช่นการประชุมเอเปกที่ผ่านมา สกลนครได้ถูกนำผ้าย้อมครามเป็น souvenir ไปฝากผู้นำระดับประเทศ
อันเนี้ยได้
และนี่แหละค่ะ คือการนำเสนอสู่สากลผ่านการซอฟต์พาวเวอร์ขอบคุณค่ะ
จบไม่ค่อยสวยเนาะ
ทั้ง 5 top 5 ของเราตอบคำถามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เธอได้ตอบไปแล้วนะครับว่าสกลนครของเธอก็ได้ส่งสิ่งที่ภาคภูมิใจให้กับผู้นำในการประชุมนานาชาติเอเปกที่ผ่านมาด้วย
อืม สงสารน้อง คำถามยากๆนั่นน่ะ ถามยากมาก
ค่ะ
เป็นกำลังใจจริงๆให้กับการตอบคำถามทั้ง 5 คนของเธอนะครับ
ดีดี
ซึ่งตอนนี้คิดว่าผู้ที่ทำหน้าที่หนักหน่วงจริงๆคือท่านคณะกรรมการนั่นเองนะครับ
น้องการก็เกือบจบไม่ลง
เพราะผู้เข้าประกวดทั้ง 5คนตอบคำถามได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ
อยุธยาเชียงใหม่ สกลนคร
ปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งให้กับทั้ง 5 คนของเราครับ
และในช่วงหน้าค่ะเราจะได้ทราบกันแล้วว่าสาวงามจังหวัดใดบ้างที่จะได้ผ่านเข้ารอบ
อยุธยา
3 คนสุดท้าย และใกล้เข้าสู่ตำแหน่งนางสาวไทยไปอีกขั้น ช่วงหน้าเราจะได้ทราบผลไปพร้อมกันค่ะ
พี่ลืมไปแล้ว
อีกสักครู่เดียวค่ะ
ตัดอะไรตัด ประกาศเลยปะ
อำนาจเจริญนะตุ๊บแน่
แกว่าไงวิเคราะห์กันหน่อยเร็ว
คือคำตอบของน้องอยุธยาคนแรกอะ ที่น้องบอกว่าจะเอา AI มาผนวก
มันไม่เห็นภาพเนาะ
มันไม่รู้ว่า AI ที่น้องจะนำมาใช้อะ
จะเอายังไง
มาเอา AI อะไรแล้วมาใช้อย่างไร
อืม ถูก
ส่วนของน้องการคนที่สองน้องการอะเกือบจะ
ต้องการเชียงใหม่
landing ไม่ลงเพราะแต่ว่าเขาถามคือในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุเราเรียนรู้อะไรคือน้องการบอกว่าได้เรียนรู้เรื่องประสบการณ์มาใช้
อืม อืม
แต่ในเรื่องของภาวะความเป็นผู้นำอะไรเงี้ยยังพูดได้แบบไม่ดีเพราะว่าแบบเหมือน
ไม่เคลียร์
มันมาไม่เท่าไหร่ ส่วนน้องคนที่สามในเรื่องของอำนาจเจริญน้องน่าจะโดนคำถามที่ค่อนข้างยาก
ยาก
ก็เลยอาจจะแบบ
เอาวัฒนธรรมมาเป็นแบบเทียบเท่ากับ T-pop กับพวกบอยซีรีส์
เออ มันไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะน้องแบบจับต้องไม่ได้เลย
มันยากใช่
ส่วนน้องพัทลุงก็ถามในเรื่องของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
อยากให้อะไรแบบผู้หญิงปัญหาผู้หญิง
แต่ปัญหาผู้หญิงอะไรที่แบบเป็นปัญหายิ่งใหญ่แล้วจะทำแบบไหนที่แก้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมองว่าแบบน้องตอบว่าเรื่องการเปลี่ยนคำนำหน้าซึ่งแบบปัจจุบันแล้วอ่ะ
เรียกคำนำหน้า มันทำได้อยู่แล้ว
ทำได้แล้วคือผู้หญิงสามารถเลือกได้
อืม มันยังไม่ได้มาเป็นปัญหาขนาดนั้นไม่ว่า
ใช่ซึ่งปัญหายิ่งใหญ่มันควรจะใหญ่กว่านั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันมีกว่านี้
แต่ก็แล้วแต่คนเนาะบางทีบางคนเราว่าแบบปัญหามันอาจจะมองไม่เหมือนกันแต่แค่ว่าเรื่องนี้มันถูกพลูฟไปแล้วถูกแก้ไข
อืมเนาะ อืม จริงๆแกว่าน่าต้องเอาอะไรนะผ้าอนามัยฟรีถูกปะ
คือคิดว่าถ้าเป็นเราเราจะตอบเรื่องของผ้าอนามัยเพราะว่ามันควรจะเป็นเรื่องรัฐ
อืม ปัญหาของผู้หญิงเลย
ใช่เป็นเรื่องของรัฐสวัสดิการเพราะว่าในหลายประเทศในหลายประเทศในต่างประเทศอ่ะ
อืม อ่า
เขาให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของรัฐสวัสดิการเพราะว่าเขามองว่าไม่ใช่ทุกคนอยากที่จะใช้มันไม่ใช่เป็นเครื่องแบบ
อืม อืม อืม
เขาเรียกว่าเรื่องความสวยความงามหรือเครื่องสำอางมันเป็นเรื่องของรัฐสวัสดิการที่ควรจะ
อืม อืม
มอบให้กับประชาชนเพราะมันเป็นเรื่องที่ติดตัวกับประชาชนมาตั้งแต่กำเนิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมองว่า
อืมอืม อืม แล้วมันเป็นปัญหาของผู้หญิงจริงๆเสียตังค์กับของพวกนี้
ใช่ เออเนาะ
แล้วน้องคนสุดท้าย
แล้วก็คนสุดท้าย น้องตอบเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ในจังหวัดตัวเองที่จะทำให้แบบไประดับเวทีระดับโลกอย่างเงี้ย
อืม อืม
น้องก็ตอบทำได้ดีนะก็น้องตอบยกตัวอย่างว่า
มียกตัวอย่าง
ว่าจะเอา
แล้วก็
ในเรื่องของ
ผ้าย้อมคราม
ผ้าย้อมครามอันเนี้ยขึ้นมาที่เห็นว่าในประจำจูบีเต็กได้นำให้กับผู้นำที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์
อืม อืม ซึ่งเอาเป็น souvenir ไปให้เราด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็เลยถือว่าทำได้ดี
ยกตัวอย่างได้ดี
ก็คิดว่าถ้าให้ก็ให้สกลนคร
อืม
ให้เชียงใหม่
เชียงใหม่สกลนครเชียงใหม่และอีกคนหนึ่ง
ยากอ่ะแต่ถ้าเป็นเรานะเราให้กับ อยุธยา
อยุธยา
เพราะมันคือมันบาดแผลน้อยกว่า
เนาะ มันเคลียร์กว่าสองคนที่เหลือ ตามนั้นนะจ๊ะ ด็อกเตอร์วิเคราะห์แล้ว